อบคือว่ามันมีเนื้อหาต่อเนื่อง คือว่า เป็นแรงดึงดูดให้เราตอบ เป็นแรงดึงดูดให้เราตอบ เราก็ตอบ แต่ไอ้พวกประเภทที่เข้ามาแล้วสวัสดีค่ะเข้ามารับชมคลิปด้วยค่ะนี่สาวตุ้มไม่ตอบ ไม่ตอบเป็นคำตอบก็คือตอบแค่กดไลค์แล้วก็กดหัวใจ เพราะว่ามันไม่รู้จักจะตอบอะไร เขารู้คลิปเราหรือเปล่าเราไม่รู้ แต่เขาเปิดเอาไว้ เปิดเอาไว้กี่นาทีเราก็ไม่รู้ ได้โฆษณาจากเขาไหมเราก็ไม่รู้ ถ้าบ่มาข่อยก็บ่ไป อันนี้ก็แมน ถ้าไม่มาค่อยก็ไม่ไป แต่บางทีมันเด้งขึ้นหน้าจอเราก็ไป เพราะว่ามันอยู่ใกล้มือคำว่ามันอยู่ใกล้มือ อยู่ใกล้แค่เอื้อมอยู่สะดวกสบาย แต่บางคนมาแล้วเอาช่องน้องมาเอาช่องลูกมาอย่างเงี้ย เรากลับไปมันบางทีเรากลับไปที่ช่องเขาเนี่ย มันเป็นช่องลูก แล้วเราขี้เกียจพิมพ์ว่าช่องแสงดาวสาวสารคามอย่างเงี้ย บางทีเขาก็เสียผลประโยชน์ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะคะ แมนแมนจ่าภาษานั่งเย็นว่าบ่มากกับบ่ไปหัวเลยเนาะแต่มายังบ่ไปเว้ย <laughs> เออนะคะ ขอบคุณหัวใจเรียนรวยๆด้วยมันผู้แลมาให้สาวตุ้มณชั่วโมงนี้นะคะ ขอตอบอันน้องอันแสงดาวสาวสารคามว่าสาวตุ้มนี่กำลังวิ่ง เมื่อกี้นี่ไม่ใช่ ตอนนี้วิ่งแล้วนะคะ ขี่กระตือกบอกว่า ถ้ากินหมดนี้ก็เป็นอันว่าไว้เมาก็เมาตัวเมาอยู่เฮือนตัวผู้ใดสิลาขอไปสีอยู่ติ ถ้าคอมเมนต์ไม่ไปแล้วบ่ตอบค่อยก็บ่อยากคอมเมนต์ ถ้าคอมเมนต์ไปแล้วบ่ตอบ อ๋อสาวตุ้มนี่ส่วนหลายก็สิตอบอยู่ แต่ว่าถ้าคอมเมนต์ลักษณะแค่ว่าเข้ามารับชมอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้จะตอบอะไรแสงดาว สาวตุ้มก็ไม่รู้ว่าจะตอบอะไรบ่ได้ว่าให้ไผนะ อุ้ยว่าโหลด อยากว่าหยังกะว่าสาวตุ้มบ่งึดจักเม็ด หนีแดดก่อนเพราะว่าแดดมันเผาหน้า หน้าสีดำ คนดำดำใจดีก็มีถมไป แต่เหตุไฉนคนหน้าขาว กับขาวไม่ทั่ว บ่ได้ว่าไผหน้ามาสั่นว่าโลดยายไผ จับตุ่มมาสิงึด <laughs> ขาวจริงแต่ร่าง ข้างในละหัวใจมัวสัว ร้ายจริงร้ายจริงน่ากลัว ประเดี๋ยวก็รักประเดี๋ยวก็ลา เคยรักกันชอบกันบ่ว่าดอกว่าซั่น <laughs> ว่ากะซ่างในสะตุ่มบ่งึดจักเม็ด <laughs> ใจดีก็มีถมไป นอนเฮือนข่อยกินข้าวข่อยกินเหล้าข่อยไปตัว <laughs> แต่เหตุไฉน คนหน้าขาวกับเขาไม่สู้ สู้บ่ไหว <laughs> สู้ถึงยังไงก็สู้ สู้สู้เขายังว่านี่ด่าคนบ่เป็น แม่นบ่สาวตุ่มด่าแม่นโลดเด้ด่าไปทั่วที่ทั่วแดน เขาเพียงแต่ร่าง ข้างในละหัวใจมัวสัว ร้ายจริงร้ายจริงน่ากลัว ประเดี๋ยวก็รักประเดี๋ยวก็ลา ด่าคนมาสิยากบ่เห็นบ่สาวตุ่มด่าบักบ่าวลาวบ่เต็ม <laughs> ด่าจนมันเหี่ยวหยอด <laughs> โอ้ยแดดก็ได้เนาะจะเป็นเผาหน้าสาวตุ่มมันแฮ่งแด่อยู่ หน้าเละๆอันไผเนาะสิมามัก รักน้อยๆแต่ให้นานๆบ่มักกะซ่างว่าแต่เหียนก็พอ <laughs> อิ๊ว เคยรักกันชอบกัน กับลวงหลอกกันแล้วนี่ เจอแค่เพียงรูหี <laughs> โอ้ยสู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะคือเพลงนั้นบ่โอ้ย ซี่ค่ะซี่ค่ะรวดเร็วนางเย็นกับด่าบ่คนบ่เป็นเด้อ สาวตุ้มนี่แหละด่าคนเป็น สิด่าบ่เท่านั้นล่ะ สิด่าแบบใดเท่านั้นล่ะ ด่าแบบอักกักขระหรือว่าด่าแบบผู้ดีหรือว่าแบบด่าแบบพื้นๆหรือว่าด่าแบบปกติ